เยอะมาก
แฟนคลับตัวยง
ไอ้คุณ ไอ้คุณมา
ชูที่ ได้จุดโทษ เหลืองเสียจุดโทษสิทธิโชคกันหนูครับ โอ้แม่ หน้าตาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาดีครับ แฟนคลับ จัดเต็ม โอ้ มาดูบอลครับมาดูบอล เฮ้ยแฮนด์บอล กรรมการไม่ไปดู VAR แต่กำลังเช็คจากย่องห้อง VAR ว่าจะให้ประตูไหม จังหวะนี้ไม่ล้ำนะครับ ไอ้เลิกงามไส้ ไม่ได้ฝ่า เย้ ได้ประตูครับ เย้ ดีใจดีใจ นานมาก เฮ้ย โอเคยังโอเค เฮ้ย โอเคยังไง โอเคยัง3 แต้ม โอ้ มา เออ โอ้โอ้ เชียงรายใจอยู่ โอ้โห สิ่งที่ชอบกันหนู แก้ตัวสำเร็จโอ้ โอ้ สะใจแล้วสะใจแล้วเย้ สะใจก่อนสะใจก่อน สะใจก่อน สามแต้ม สามแต้มเปล่า สามแต้มเปล่า เฮ้ยสามแต้มเปล่า สะใจเงา ดูดูดู สาใจเงาสาใจแต่แต่6 นาที สิ่งที่ชอบกันหนู เย้ โคตรสวยอ่ะ 2 ประตูครับแก้ตัวจากจริงจุดโทษไม่เข้า อันเนี้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริง <laughs> เป่าหมดเลย เย้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ สะใจไหมลูก ก็ชนะ3แต้มวันนี้หนีตกชั้นก็ยังลุ้นกันต่อไปครับขออีก4นัด เราก็จะไม่ตกชั้น วันนี้มีความสุขมากเยียวยาหัวใจได้มาก หวยก็โดนแดกเลือกตั้งก็แพ้